สวัสดีครับ วันนี้มีคำที่ใช้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน คำศัพท์ที่หนึ่งนะครับ นาน นาน คำศัพท์ที่สอง เมื่อกี้ เมื่อกี้ คำศัพท์ที่สาม อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง คำศัพท์ที่สี่ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ คำศัพท์ที่ห้า ช่วงนี้ ช่วงนี้ คำศัพท์ที่หกนะครับ พึ่ง พึ่ง คำศัพท์ที่เจ็ดนะครับ อดีต อดีต คำศัพท์ที่แปดนะครับ ปัจจุบัน ปัจจุบัน ปัจจุบันครับ คำศัพท์ที่เก้า ตอนนี้ ตอนนี้ คำสุดท้ายนะครับ อนาคต อนาคต คำศัพท์ของเราก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ